มากันที่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าว คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ ตามที่เรียนให้ได้รับทราบแล้วนะคะ วันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราไปดูตัวอย่างของเยาวชนต้นแบบในพื้นที่จังหวัดตรังค่ะ ที่เขารวมกลุ่มกัน เดินหน้าในการสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมการเล่นหนังตะลุง การแกะการทำหนังตะลุงด้วยตนเอง จนตอนนี้มีศักยภาพมีความสามารถ แล้วหารายได้เลี้ยงครอบครัวได้แล้วไปติดตามเรื่องราวดีๆนี้ด้วยกันในช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ
วันนี้คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองได้ลงใต้จังหวัดตรังมาสัมผัสชีวิตนายหนังกำพร้าสู้ชีวิตธนวัฒน์เด็กหนุ่มในวัย ยี่สิบ ปีกำลังร้องเล่นหนังตะลุงอย่างเชี่ยวชาญใครจะรู้ไหมว่าเบื้องหลังฉากชีวิตของนายหนังคนนี้จะเจ็บปวดรวดร้าวยิ่งกว่าตัวหนังที่เขาเชิดธนวัฒน์ต้องสูญเสียพ่อแม่อันเป็นที่รักในวัยแค่สามขวบมีตากับยายที่คอยดูแลจนเติบใหญ่ด้วยน้ำพักน้ำแรงจากการรับจ้างในโรงงานแปรรูปไม้ในโรงงานแปรรูปไม้ยางของตาส่วนยายก็รับจ้างเล็กๆน้อยๆที่ร้านขายของชำได้ค่าจ้างวันละร้อยครึ่งร้อยอยู่กินตามอัตภาพตามมีตามเกิด ธนวัฒน์ผู้ไม่ยอมย่อท้อต่อชีวิตถึงต้องออกจากโรงเรียนกลางครันเพราะความจนเป็นเครื่องตัดสินธนวัฒน์ดิ้นรนเรียนกศน.เพื่อให้มีความรู้ประดับตัวและฝึกฝนการพากย์หนังตะลุงเพื่อสร้างรายได้ไปจุนเจือตายายและน้องๆที่คอยอยู่ข้างหลังนอกจากจะแสดงหนังตะลุงแล้วธนวัฒน์ยังรับซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าและเครื่องเสียงโดยวิชาช่างซ่อมธนวัฒน์ได้เรียนและศึกษาด้วยตนเองจากการอ่านหนังสือหรือการศึกษาจาก YouTube เพื่อเป็นอีกหนึ่งอาชีพในการเลี้ยงครอบครัว
ผมเล่นเองทุกชิ้นครับ ก็ มันมันฟังมาตั้งแต่เด็กนะครับ คือแบบว่าเปิด ฟังตลอดเลยครับ ผมเป็นมาเองครับหัดเองแล้วก็เล่นเอง ก็ ก็ประมาณตั้งแต่เด็กเลยครับตั้งแต่เด็กผมตัดรูปหนังตะลุงเป็นรูปกระดาษนะครับตัดเป็นรูปกระดาษตัวประมาณ สามสิบเซนนะครับมาตัดเล่น
นอกจากนั้นก็ได้ชวนเพื่อนๆที่เรียนกศนด้วยกันและเพื่อนจากโรงเรียนอื่นๆมาช่วยเล่นดนตรีให้โดยตนเองเป็นคนสอนดนตรีให้กับเพื่อนๆพี่ๆที่มาช่วยเล่นหนังตะลุงทั้งหมดจนตอนนี้มีสมาชิกในคณะโรงหนังตะลุงจำนวน สี่ถึงห้า คนแล้วแม้ชีวิตจะเลือกเกิดไม่ได้ แต่สามารถเลือกที่จะทำได้ และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพอว เอ็ม เฮิร์ฟ ดูแลห่วงใยคุณ บริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ